พี่น้องครับอึ่งสดครับพี่น้อง ขนาดเลยสดเลย ทิพเข้าเมืองเซโปนครับพี่น้อง มาเที่ยวทางเซโปนนี่พักสดโคตรหลายเขียดทรายสุดยอดบรรยากาศครับ อู้พี่น้องผักกาดงามครับผักกาดดอกนะ ทิพเข้าเมืองเซโปนครับพี่น้องงามหลายครับมันจะมีสีเหลืองตัดนะ โดดเด่นดีครับ
สาวพันอันเนี้ย พ่อชูโอ้ยชาวพัน
โอ้พี่น้องครับเขียดน้อยครับเขียดน้อยแล้วก็มีพวกแมงขี้นายครับร้านนี้นะ
ชื่อชอยนะก็ผู้ถ่ายกะ
โอ้พี่น้องไอ้เขียด
ผู้ถ่ายก็ชื่อชอยนะกว่า
แมลงเนาะ
เออแปลก
กองก็ได้ขายฮะ
บอกสิพันเบา
สิบพันกีบวะ
แม่น
เอาเขียดน้อยสองกองก็ได้เอาแค่นี้
โดย ขาถ่ายดิ <laughs> ขาถ่ายโฮชู
ค่าค่าค่อยซื้อนะเจ้าต้องแกงสุกินได้
เออเออแกงให้จะดอก
<laughs> สบายดีสาวสวย
สบายดี
<laughs> มาขายมาจากบ้านใดแม่แม่ค้า
บ้านนาบอนี่แหละเออ
นาบอเนาะ อ๋อโดยโอ้บอกพร้าวก็มีขายแม่นี่แม่
ขาย
ขายเนาะ
โลยสิบพัน
บุแทนตี <laughs> ครับบรรยากาศครับชาวลาวเพิ่นนั่งขายอาหารธรรมชาติเมื่อคืนนี้ฝนตกพี่น้องเช้านี้พวกเขียดพวกอ่าอึ่งหลายๆเด้
อุ้ยยากเขาถ่าย จะนี่ พอชอยบ่แมงเนี่ย
เอาทำนี้กันเอาทำนี้กัน ซื้อเขียดซอยแม่ค้าพี่น้อง
ชอยนี่แหละ
มันอย่างก็
มันดัง
มันด่างเนาะไอ้เนาะมันด่าง
มันดัง
มันด่าง
ใจละลายเด้อ
โดย โอ้พี่น้องเอ้ยผักหลาย เมนูอาหาร
เอานอบ่
ในช่วงฝนตกครับ
นี่เขามาซื้ออึ่งเมื่อกี้เนี่ย
ขอเงินแน่อยากเมื่อแล้ว
ใจเด้อ
โดย ครับพี่น้องบรรยากาศครับ
นี่นะเออยัง
ผักกูดงามๆพี่น้อง
สาวอยู่เลยเว้ย
ฮะ
โดย เดี๋ยววันนี้เราจะซื้อแบบทั้งปลาทั้งอึ่งพิษ กับข้าวกินอยู่หมู่บ้านกลางป่าธรรมชาติครับพี่น้องกินกับ ชาวลาวเขานะ
ได้บ่
ร้านขายเจียวครับพี่น้อง
เมื่อแล้วนางหามันเนาะ
บรรยากาศครับ ร้านขายปลากดครับร้านนี้ครับพี่น้อง ปลากดเป็นอยู่พวงหนึ่งครับโดย ปลากด
จ้าเด็ดนับเด็ดได้เลย
อันนี้พักอย่างก็พักกระโดนไว้เนาะ
แม่น
ขายกองก็ได้ไหมคะ
กองพันกีบมัดละพัน้กีบ
โอ พันกีบเนาะ
แม่น พังไม่ติวแน่
โอ้โดย เอาในกองหนึ่ง
เอากองหนึ่งบ่
โดย
เอาเลิกผักกระโดดหรือพังไม่ติว
พัก เอาพักเอาไปแกงไส้สะอึ่งนะต้มสะอึ่งนะ
โอ้ต้มสะอึ่งผักกระโดดพังไม่ติวเอ้ยสองพัน เป็นสองพันเลย
มันมี มันมันพันเดียวหนึ่ง
เงินพันเดียวบ่โอ้ยมาจะตื้มจะตื้ม
อ๋อนี่เอาเอาซองพักก็ได้เอาซองพักก็ได้
เอาสองพันบ่
โดยโดย อาจารย์ละกองเลยไปคาเด้อพักกระโดดกับพักติ้วเนาะ
แม่น
แกงไส้ต้มอึ่งพี่น้อง
ต้มสะอึ่ง
สูตรทางเมืองเสียผลไอ้ไปห้าพันในนี้นี่
ชีวิตชีวามุ่นตลอด
นี่คือบรรยากาศยามเช้าครับผลไม้ก็มีขายเนาะมักมีพี่น้อง
แม่นแม่นมะมี
ผลไม้เมืองเซโปน
เอา ขอบใจหลายๆสดๆเลยได้ไม่ได้เชื่อปุ๋ยเชื่อปุ๋ยไม่ได้เชื่อปุ๋ยได้
โดย โดย พี่น้องครับบรรยากาศครับ อาหารการกินครับพี่น้องได้ปลากับอึ่งแล้วก็เขียดน้อยครับ โอ้พี่น้องครับอึ่งสดครับพี่น้อง คักหลายบรรยากาศครับ แม่ค้าอึ่งมีขายโลเท่าไหร่ก็
แสนหก
แสนหกเลยวะป้าพี่น้องเลยทั้งอึ่งเผาอึ่งยางครับพี่น้อง
ครบไปเลย
คักขนาดเลยสดๆเลยพี่น้องเมื่อคืนนี้ฝนตกกันนะ ตรงนี้อึ่งหลายที่สะหวันนะเขตครับ คักหลายบรรยากาศพี่น้องอาหารธรรมชาติทั้งอึ่งทั้งไก่ทั้งเป็ดครับ เป็นขายในเช้าของมื้อนี้ครับนะ ทางขายอึ่งครับขายเป็นโลก็มีขายเป็นถุงก็มีครับ ถ้าเป็นถุงนี่ประมาณห้าตัวเพิ่นขาย ห้าตัวเพิ่นขายสองพันกีบถ้าเป็นโลเพิ่นขายโลละแสนหกครับพี่น้องแสนหกอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสามร้อยบาทประมาณนี้พี่น้องราคานะ ไก่บ้านครับ ราคาผักครับต้นหอมผักกาด ผักขมร้านนี้พี่น้อง อากาศนอกกลางขนาดเลยพี่น้อง มาเที่ยวทางเซโปนนี่ผักสดโคตรหลายเลยแล้วก็มันมันงามนะครับ ข้าวสารมากล้วยซุกก็มีตัวอ้นตัวหนึ่งพี่น้อง อันนี้ขายตัวเท่าไหร่ไหมคะอ้นนะนะ
แสนห้า
แสนห้าเนาะโอ้ตัวพอดีตาแพงเนาะ ตัวแสนห้าพี่น้องนี่อ้นนะนะนี่
อ่า
โอ้ข้างหลายพี่น้องเอาไปเลี้ยงนะคือขักเนาะ
เฮ้ยใช้ตีนะ
แกงหน่อไม้แล้วก็มีหมากน้ำนมแล้วก็มีหมากมีเอาไปแกงครับร้านนี้ครับ อาหารชาวลาวในช่วงหน้าร้อนครับเมื่อคืนนี้ฝนตกครับ กบเขียดเลยครับแหนงหน่อไม้ก็มีขายปักหลายเลยพี่น้องเอ้ย แหนงหน่อไม้ครับอันนี้หน่อไร่วะเนาะแหนงไร่
น้องไล่น้องบง
อ๋อโดยหน่อไร่
น้องไม่เผาอันเนี้ย
อ๋อโดย ครับพี่น้องครับบรรยากาศครับ โอ้อันนี้ยังอ้นวะ
ตัวอ้น
ปิ้งอ้นเนาะ
แม่น
ร้านขายปิ้งอ้นพี่น้องตัวพวกใหญ่เลยนี่
คอยแน่
ปิ้งอ้นไข่มดแดงครับนี่ครับ สุดยอดบรรยากาศครับ ของป่าหาธรรมชาติได้หลายครับ อันนี้มันเขียดน้อยครับพี่น้องอันนี้นะ เขียดน้อยเขียดเตาเขียดทรายน้ำตัวน้ำเดียวเลยโดย
เก็บขาคำก็มีเก็บนาก็มี
เขียดขาคำ เพิ่นวางขายตามริมทางเลยพี่น้องอาหารการกินนะครับ หมากน้ำนมแหนงหน่อไม้ดอกกระเจียวครับร้านนี้ครับกินนะครับแซ่บเลย แหนงหน่อไม้ครับพี่น้อง เอ๊ะนอแคมไว้เนาะ
อ่า
นอแคมที่ว่าแคมไม่กวาดเหรอวะ
นอแขมเอออันกวาดมันทอยนี่
อ๋อดู ครับเป็นบรรยากาศชาวลาวเพิ่นขายของกันนะครับ คักขนาดเลยพี่น้องหกโมงครึ่งไปหาเจ็ดโมงกำลังคัก ของขายเต็มตลาดเลยพี่น้องเอ้ยที่อาหารแบบขึ้นมาทางนั้นเลยทั้งชนเผ่าหลากหลายที่เพิ่นมาขายนะ